เอ็กซเรย์สีกากี ตำรวจจับพนันออนไลน์แค่ปลาซิว ปูดเงินสีเทาหนุนการเมือง แฉสีกากียังเก็บส่งอดีตนายตำรวจใหญ่ ช่วงรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูลแถลงนโยบายต่อรัฐสภา มีนายชัยชนกชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีอภิปรายกลางสภาว่ามีการติดต่อจ่ายสินบนเดือนละ 40 ล้านบาท เพื่อแลกกับการไม่ปราบแก๊งพนันออนไลน์และคอลเซ็นเตอร์ ก่อนถูกฝ่ายตรงข้ามร้องปปช.ให้สอบฐานละเว้นหน้าที่ นายชัยชนกตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง กำหนด 1 เดือนต้องได้ข้อสรุป ตำรวจพบตัวละครที่เข้าไปเจรจาอย่างน้อย 2-3 คน แต่จนถึงวันนี้ทั้งฝั่งปปช.และคดีในทางปฏิบัติอย่างไร้ความคืบหน้า ส่อจบแบบมวยล้มต้มคนดู แม้ในระยะแรกตำรวจและ DSI จะแถลงจับเว็บพนันยึดทรัพย์นับพันล้าน แต่ระยะหลังพบว่าผู้ต้องหาส่วนใหญ่เป็นเพียงบัญชีม้าหรือปลายแถว ขณะที่เว็บพนันยังเปิดโจ๋งครึ่ม แทงกันได้ทุกชนิด เข้าถึงง่าย แค่มีมือถือกับเงิน 20 บาท เยาวชนก็เข้าได้ บางเครือข่ายตั้งศูนย์สั่งการในคาสิโนฝั่งปอยเปต ใช้ไทยเป็นฐานปฏิบัติการ เงินหมุนเวียนเดือนละนับพันล้าน ถูกใช้เป็นทุนซื้อเสียงและหาเสียงเลือกตั้ง ข้อมูลทั้งหมดตำรวจไซเบอร์และสอบสวนกลางมีครบ ส่งถึงผู้บริหารตำรวจและกระทรวงดีอีแล้ว แต่การสกัดกลับทำได้น้อยมาก คนในวงการสีกากีกระซิบกันว่าปัญหาเกิดจากเกลือเป็นหนอน นายตำรวจระดับบริหารบางคนเคยกอบโกยผลประโยชน์ตั้งแต่เป็นผู้บัญชาการ มีอดีตผบ.ตร.หนุนหลัง ยังมีอิทธิพลในธุรกิจพนัน ส่งเงินให้นายเก่าหลัก 8-9 หลัก สุดท้ายจึงได้แต่หวังว่าก่อนเกษียณพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรจะกล้าตัดวงจรเว็บพนัน ตัดท่อน้ำเลี้ยงสีกากีฉาว และสกัดนักการเมืองสีเทาไม่ให้ผงาดสู่อำนาจ